เผยกุนอาจเซ็นซบ PSG หากเรือเฉยไม่ยื่นต่อสัญญา ส่งสัญญาณการย้ายทีมแล้วนะคะ เมื่อล่าสุดผู้สื่อข่าวอย่างโคเช่ อัลวาเรส สำนักข่าวสเปน ซึ่งสำนักข่าวนี้นะคะ มีความสนิทสนมกับกุนอาเกโรเป็นพิเศษ ล่าสุดได้ออกมาเปิดเผยแล้วค่ะว่า เอลกุนอาเกโรของเราอาจจะตัดสินใจเลือกย้ายซบ PSG ก็เป็นได้ ถ้าหากบอร์ดของเรือยังนิ่งเฉยแบบนี้ไม่ยื่นข้อเสนอต่อสัญญาให้เขาเร็วๆนี้ค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเดือนมกรานี้นักเตะสามารถเจรจาย้ายทีมได้ล่วงหน้าโดยไม่ผิดกฎนั่นเองค่ะ เอาไงคะทีนี้สัญญาของกุนกำลังจะหมดลงภายในอีก 5 เดือนนี้แล้ว และเขาเองก็สามารถย้ายตัวไปได้แบบฟรีๆในซัมเมอร์นี้อีกด้วยค่ะ โดยแหล่งข่าวนี้ระบุชัดเจนเลยนะคะว่าโปเชตติโนกุนซือป้ายแดงของ PSG ต้องการกระชากตัวกุนไปร่วมทีมเป็นเป้าหมายแรกอีกด้วย จะทำอะไรก็ต้องรีบทำแล้วนะคะ ตอนนี้รอช้าไม่ได้แล้วค่ะ
I believe I can fly.